สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเป็นงานกระสอบถุงนอนกันนะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเรามาดูงานกันเลยนะคะ แกะเลยค่ะ วันนี้เป็นงาน Sleeping Bag นะคะพี่ๆจ๋า เป็นงานถุงนอนนะคะ ใครไปเที่ยวไปแคมปิ้งนะคะ อยากได้ถุงนอนน่ารักน่ารักก็รุ่นนี้ได้เลยนะคะพี่ๆขา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เป็นงานแบบไหนกันนะพี่ๆจ๋า รุ่นนี้เราเปิดครั้งแรกวันนี้เลยนะคะพี่ๆขาน้องนำเสนอเลยนะ งานรหัสนี้รุ่นนี้มาครั้งแรกนะคะ งาน Sleeping Bag นะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันหูฟูฟ่องเลยพี่จ๋า ฟูเลยนะพี่ๆขาเด้งมากนะ โอ้โห โอ้โห มันมันมันดีดขึ้นทุกคนค่ะ <laughs> มันดีดมากนะพี่ๆขา เป็นงานถุงนอนนะ เป็นงานถุงนอนนะ Sleeping Bag นะคะโอ้โหดีดดีดเยอะนะคะ อ่า ระวังถล่มนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพี่ๆขาว่ามันเป็นยังไงนะคะพี่ๆขา Sleeping Bag นะคะ งานถุงนอนนะพี่ๆจ๋า กระสอบนี้นะคะ ได้เยอะมากนะคะพี่ๆขา เอามือถืออีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายข้างบนแล้วก็ถ่ายข้างๆเลยค่ะ เนี่ยพี่ๆดูนะคะพี่ๆขา งานสวยๆนะ Sleeping Bag นะคะพี่ๆจ๋า อ่าถ่ายถ่ายเลยค่ะ ถ่ายฝั่งข้างฝั่งฝั่งตรงนะคะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาดูนะคะ ถ่ายให้ให้เห็นทั้งนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่ๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูงานไปด้วยกันนะคะ งานเป็นงาน Sleeping Bag นะคะ เป็นงานถุงนอนนะพี่ๆค่ะ เป็นงานถุงนอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะพี่ๆจ๋า เป็นงานถุงนอนนะสำหรับใครไปแคมปิ้งไปอะไรนะคะ นี่ ถุงนอนนะพี่ๆขา นี่ นี่ อันนี้เป็นหางอันนี้ด้วยนะคะ mermaid นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ <laughs> หาง mermaid นะทุกคนค่ะ โอ้โห เราสอดตัวเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วแล้วมีหางตรงนี้ด้วย โอ้โห น่ารักมากอันนี้นะพี่ๆขา แฟนตาซีสุดๆอ่ะ โอ้โห หาง mermaid มาอีกแล้วนะคะ ถุงนอนหาง mermaid อันนี้มาทั้งเกล็ดเลยทุกคนค่ะ มาทั้งเกล็ดเลยอ่ะ โอ้โห แฟนตาซีมากทุกคนค่ะ นอนกันแบบการ์ตูนเลยอ่ะพี่ๆค่ะ นี่หาง หางนางเงือกมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ นี่ โอ้โห พี่ๆค่ะ ถุงนอนการ์ตูนจ้า ถุงนอนการ์ตูนจ้า โอ้โห Princess ค่ะ เจ้าหญิงค่ะพี่จ๋า นี่เป็นถุงนอนนะพี่พี่ขาเป็นถุงนอนนะ กระสอบนี้ สามพัน บาทส่งฟรีนะจ๊ะ สามพัน บาทส่งฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า โปรโมชั่น สามพัน บาทส่งฟรีนะคะ เอา เอาตัวหนีบมาหนีบค่ะ นี่ แล้วเราจะหนีบอย่างนี้นะ มันเป็นถุงนอนนะพี่พี่ขา ไปเที่ยวไปอะไรนะคะ ตัวนี้เป็นงานไซส์ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ได้เด็กได้นะคะ ผู้ใหญ่ได้เด็กได้นะพี่พี่ขา เป็นถุงนอนนะคะ อ่ะ เราแป๊บหนึ่งนะทุกคนค่ะ หนีบ หนีบตรงกึ่งกลางนะ อ่ะ นี่ เป็นถุงนอนนะทุกคนค่ะ ถุงนอนนะคะ ดูกันต่อนะคะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นถุงนอน หางนางเงือกยังมาไม่หยุดนะคะ หางนางเงือกมาเยอะมากนะพี่ๆค่ะ นี่ เอาตัวนี้หนีบให้หน่อยค่ะ โอ้โห การ์ตูนอีกแล้วพี่จ๋า นี่หนีบตัวนี้ดีกว่าค่ะ โอ้โห ยูนิคอร์นค่ะ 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 โอ้ น่ารักมากนะคะ sleeping นะคะพี่ๆค่ะ sleeping bag นะ ถุงนอนนะ ใครสาย camping นะ นี่ ยูนิคอร์นมาค่ะ ยูนิคอร์นมานะคะ นี่ น่ารักมาก นี่ อ่ะ ไปต่อนะคะ ลอง ลองหนีบตรงหู หูกับตาดูค่ะ นี่ เป็นถุงนอนนะพี่จ๋า หรือจะเอาเป็นแบบใส่ถ่ายรูปเล่นๆก็ได้นะ ออกแบบแฟนตาซีหน่อยนะทุกคนจ๋า ถ่ายตรงหูค่ะ หนีบตรงหูให้เห็นตาค่ะ อืม อันนี้จะเป็นแบบว่าเรียบๆแล้วนะพี่พี่ขา เนี่ยงานอย่างดีเลยนะ นุ่มมากพี่จ๋า นุ่มมากนะคะ ผิดทางแล้วค่ะ หูยูนิคอร์นอยู่ทางนี้ค่ะ ผิดทางแล้วค่ะ คนหนีบไม่ ไม่เข้าใจนะคะ นิ่มมากพี่ขา ถุงนอนนี่เป็นถุงนอนยี่ห้อนะคะ คลามเร็วนะคะ เป็นถุงนอนยี่ห้อแล้วนิ่มมาก นิ่มมาก ตัวนี้ออกแคมป์ออกอะไรเนี่ยนอนนิ่มเลยนะพี่จ๋า ไม่ต้องกลัวหนาวนะ นอนนิ่มนอนอย่างดีเลยนะพี่จ๋า เนี่ยพี่ดู นี่กระสอบละ สามพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า กระสอบละ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ งานถุงนอนนะ ใครสายแคมปิ้งก็รุ่นนี้ได้เลยเป็นถุงนอนนะคะ อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ
ได้ประมาณกี่ผืนฮะ
ได้ประมาณกี่ผืนเดี๋ยวแม่ค้านับให้นะคะ ออกเป็นแบบว่าสไตล์แคมปิ้งนะคะพี่ๆค่ะ สไตล์แคมปิ้งนะคะ ไม่ต้องละ <laughs> หนัก พ่อค้าหนีบแบบงงๆไม่ต้องหนีบแล้วค่ะ เอาออกเลยค่ะ <laughs> อ่ะ เนี่ยพี่ดู น่ารักนะ น่ารักนะ เป็นถุงนอนนะพี่จ๋า เป็นถุงนอนนะคะ นี่ สายแคมปิ้ง สีส้มๆเลย สีส้มๆเลยนะคะ อันนี้แบรนด์เคิร์กนะคะ เนี่ยงานแบบสายแคมปิ้งแท้ๆนะคะพี่ๆขา สายแคมปิ้งแท้ๆนะคะ ควรมีนะพี่ๆขา สายแคมปิ้งแท้ๆควรมีนะพี่ๆขา เนี่ยพี่ๆดู อย่างดี อย่างดีนะคะ อย่างดีนะคะ ราคาพิเศษมากๆนะคะ กระสอบละ สามพัน บาทเท่านั้นถุงนอนนะพี่ๆขา อย่างดีนะคะ อย่างดีนะพี่ๆขา โอ้โห การ์ตูนค่ะ การ์ตูนอีกแล้วนะพี่จ๋า การ์ตูนอีกแล้วนะคะ นี่ เนี่ยพี่ดู หนีบจากข้างบนได้ไหมคะ นี่หนีบตรงนี้ค่ะ
หมอ
ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ของมีมาแค่สองสามกระสอบนะ รุ่นนี้มาน้อยนะพี่ๆค่ะ ของหายากนะคะ งานหายากนะ อันนี้ขายขั้นต่ำก็ได้ประมาณห้าหกร้อยต่อผืนนะพี่จ๋า ห้าหกร้อยต่อผืนนะ แม่ค้าแนะนำเลย เพราะงานเป็นงานยี่ห้อ งานเป็นงานนิ่มนะพี่ๆค่ะ เนี่ยพี่ดู แค่ผืนนี้ผืนเดียวก็หลายร้อยแล้วนะพี่ๆขา เป็นงานถุงถุงนอนงานแท้นะ ถุงนอนงานแท้นะพี่ๆขา กระสอบนี้ สามพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สามพัน บาทเท่านั้นนะพี่ๆขา เป็นงานถุงนอนนะคะ ใครชอบเที่ยวสายแคมปิ้งก็แนะนำเป็นรุ่นนี้ได้เลยนะพี่ๆขา นี่ตัวนี้ต้องติดซิปนะคะ นี่เป็นด้านในนะ ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะพี่ๆขา นิ่มมากแล้วก็ติดซิปอย่างนี้นะพี่ๆขา งานอย่างดี งานอย่างดีนะคะ ใครสายแคมปิ้งก็แนะนำเป็นรุ่นนี้ได้เลยนะคะ ต้องรูดซิปอีกทีหนึ่งนะคะ นี่อย่างดีอ่ะพี่ๆขาอย่างดีอ่ะ ไม่ต้องกลัวไปแล้วนอนหนาวนะพี่ๆจ๋า ไม่ต้องกลัวไปแล้วนอนหนาวนะตรงนี้ก็คือมีซิปรูดพี่ๆก็สามารถรูดซิปได้เลยนะคะเป็นถุงนอน นิ่มมากงานคุณภาพนะคะงานเป็นงานอเมริกานะงานเป็นงานอเมริกานะพี่ๆขาคุ้มค่าแน่นอนแล้วนิ่มอุ่นนะคะ ไม่ต้องกลัวหนาวนะพี่ๆขา หรือใครชอบแฟนตาซีนะคะใครชอบแฟนตาซีนะคะ แบบแฟนตาซีก็มีนะคะ นี่อันนี้หางเงือกนะคะให้ให้ลูกได้นะคะ อันนี้สำหรับลูกนะคะ สำหรับลูกก็ มีหางเงือกให้ด้วยนะคะเป็นถุงนอนหางเงือกให้ลูกๆได้นะคะหรือว่าจะเป็น ถุงนอนน้องฉลามนะ <laughs> โอ้โหหลากหลายนะพี่พี่ขาหลากหลาย เบบี้ชักนะคะ <laughs> อืมหลากหลายทุกคนค่ะ นี่อันนี้ก็ผู้ใหญ่นะคะ สีส้มนะคะพี่พี่ขาสีส้มนีออนนะคะ ข้างในเป็นใบไม้นะคะพี่พี่ขา สลับได้นะสามารถสลับฝั่งได้นะคะ นี่นี่ด้านในเป็นลายใบไม้แบบนี้นะคะ กระสอบละ สามพัน บาทเท่านั้นนะพี่พี่จ๋าคุ้มมากๆนะปกติ สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะคะถุงนอนแบบนี้เนี่ยพี่พี่ดูนี่ก็ของผู้ใหญ่นะคะ งานอย่างดีนะพี่ดูข้างในบุเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้สามารถกันฝนได้นะพี่พี่ขาคุณสมบัติข้อดีของเขาคือ กันฝนด้วยนะคะพี่พี่ขา เราออกสายแคมปิ้งอะไรเนี่ยนะพี่นะถุงนอนเราถ้าว่าเป็นถุงนอนแบบว่าบางๆเนี่ยมันแบบว่าไม่กันน้ำนะมันจะเปียกนะพี่พี่ขาฝนมันทะลุเต็นท์แต่ว่าอันนี้เป็นถุงนอนนะคะพี่พี่ขา งานอเมริกานะคะผ้าข้างนอกเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ ผ้าล่มอะทุกคนค่ะผ้าล่มเพราะฉะนั้นเราจะนอนไม่เปียกนะตื่นมาไม่ใช่เปียกทั้งตัวนะพี่พี่ขา นี่ อย่างดีนะพี่พี่ขา กระสอบละ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับกระสอบนี้กระสอบรีวิว แม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะคะ กระสอบรีวิว แม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะคะเป็นงานถุงนอนนะคะของหายากเลยนะพี่พี่ขาของหายากเลยนะคะโอ้โหตัวนี้งานใหม่นะคะตัวนี้งานใหม่นะคะ นี่ นี่นะไม่ต้องบอกชื่อนะคะ จะเป็นติดติดลิขสิทธิ์นะคะ แต่ว่าเป็นงานของแท้นะพี่พี่ขางานรุ่นนี้เป็นงานของแท้นะคะเป็นมือสองของแท้งานนำมาเข้ามาจากอเมริกานะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะ ตัวนี้เป็นถุงนอนนะ เป็นถุงนอนนะพี่ๆขา เป็นถุงนอนนะคะ นี่อย่างนี้นะพี่ๆขา ขอ ไม้แขวนหน่อยค่ะ โอ้โห คุ้มมากๆเลยอ่ะ กระสอบนี้แบบการ์ตูนเยอะมากทุกคนค่ะ การ์ตูนเยอะมาก ใครชอบสไตล์นี้แนวนี้นะคะ สายแคมปิ้งนะคะ รับไปได้เลยนะจ๊ะ รับไปได้เลยนะคะ ถุงนอนนะคะ ถุงนอนนะคะ อืม อันนี้ไม่ต้องยื่นก็ได้ค่ะ นี่
เด่นแล้ว เด่นแล้วนะ
อ่า สวยนะทุกคนค่ะ โอ้ยแม่ค้าบดบังมากเลย อ่า <laughs> เด็กกรี๊ดสลบนะทุกคนค่ะ ถ้าลูกเห็นแบบว่า โอ้โห ไปกรี๊ดสลบเลยทุกคน <laughs> อ่ะ ดูต่อนะพี่พี่ขา นี่อันนี้เป็นถุง ถุงนอนผู้ใหญ่นะคะ งานเป็นงานมียี่ห้อนะพี่พี่ขา ผ้าอย่างดีดูด้านในนะคะ นี่ตรงนี้เป็นนุ่มๆนะคะ นุ่มๆนี่คือหมอน มีหมอนให้อย่างดีนะคะ ครบเซต ผ้าเป็นผ้ากันน้ำนะคะ แบบ adventure นะคะ งานอย่างดีนะพี่พี่ขางานอย่างดีนะคะ พี่พี่ขา เนี่ยพี่ดู งานอย่างดีนะคะ อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ
น่ารักมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่จ๋า ขอบคุณนะคะ งานอย่างดีนะพี่พี่ขา ออก ออกแคมปิ้งนี่ฝน ฝนไม่เปียกนะ เพราะว่างาน งานเป็นงานผ้ากันน้ำนะพี่พี่ขา งานเป็นงานผ้ากันน้ำ นอนอย่างดีนอนอุ่นนะคะ มีหมอนด้วยนะพี่จ๋า มีหมอนด้วยนะคะ กระสอบละ สามพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า ปกติ สี่พันห้าร้อย นะ น้องจัดโปรให้นะพี่จ๋า น้องจัดโปรให้พิเศษนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สั่งมาได้นะคะ มาอีกแล้วค่ะ โอ้โห น่ารักมาก กระสอบนี้คือได้ทั้งคุณแม่คุณลูกนะ ได้ทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ นี่ถุงนอน ได้ทั้งคุณแม่คุณลูก คุณพ่อนะคะ ครบเลยทั้งครอบครัวนะคะ นี่ น่ารักมาก น่ารักมากทุกคนค่ะ ครบเลยทั้งครอบครัวนะคะ นี่ น่ารักน่ารักนะคะ กระสอบละ สามพัน บาทเท่านั้นนะพี่พี่ค่ะ เนี่ย สวยๆนะ ตรงนี้เราก็ไปรูดซิปเอานะคะ เป็นถุงนอนนะพี่พี่ขา อ๋อ เนี่ยพี่ดู ไซส์ ไซส์คนนอนนะพี่พี่ขา ไซส์ผู้ใหญ่นอนได้นะคะ เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ผู้ใหญ่ มีอันนี้จะเป็นอะไรนางเงือกอีกแล้วนะคะ พี่ๆดู เป็นถุงนอนนะคะ มีลายสก๊อต มีสีพื้นนะคะ มีครบนะพี่ๆขา นี่ สวยมาก ลายนกนะคะ ลายนกนะพี่ๆขา เนี่ย กระสอบละ สามพัน เท่านั้นนะจ๊ะ กระสอบละ สามพัน นะคะ ช่วย ช่วยขี้หน่อยค่ะ สลัดหน่อยค่ะ นี่ มาแล้วค่ะ การ์ตูนเยอะมากทุกคน เยอะมาก การ์ตูนเยอะจริงๆนะพี่ๆขา เนี่ยพี่ๆดู ขอมาแขวนหน่อยค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะพี่ๆค่ะ สวยนะ นี่อันนี้ก็เป็นนางเงือกนะคะ นางเงือกนะคะ นี่ถุงนอนนางเงือกนะ น่ารักมาก อันนี้สีชมพูหวานๆนะคะ ใครชอบแนวชมพูหวานๆก็เป็นตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นสไตล์คุณพ่อนะคะ คุณพ่อหรือว่าผู้ชายนะคะ นี่ มีหางนางเงือกอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ด้านนี้จะเป็นด้านในนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านใน ฝั่งนี้จะเป็นด้านนอกนะคะ ตรงนี้จะเป็นซิปนะพี่ๆขา โอ้โห น่ารักอีกแล้วค่ะ โอ้โห มาค่ะ <laughs> ถุงนอนนะทุกคนค่ะ น้องน่ารักมาก ฉลามไหม ฉลามหรือตัวอะไร ตัวอะไรเหมือนฉลามไหม
ไม่เห็น
การ์ตูนทุกคนค่ะ ไม่แน่ใจตัวอะไรนะคะ อันนี้สไตล์วินเทจค่ะ อันนี้ อันนี้ใหญ่เลย อันนี้สไตล์วินเทจ ข้างในเป็นสีแดง อ่ะ สลับฝั่งหน่อยค่ะ อันนี้วินเทจนะคะ นี่ เป็นกวางนะคะ เป็นกวาง อ่า ต่อไปค่ะ อันนี้น่ารักอีกแล้วทุกคนค่ะ เป็นการ์ตูนนะคะ งานเป็นผ้ากันน้ำนะพี่ๆค่ะ อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ
มีเปิดกระสอบกระโปรงสาวอวบใหม่บ้างไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้นะคะ นี่ คนนี้ก็เป็นผ้าร่มนะพี่ๆค่ะ เป็นผ้าร่มนะคะ เนี่ยพี่ๆดูซับข้างในอย่างดี นอนนิ่มๆนะคะ เนี่ยพี่ๆดูอ่าเป็นงานผ้าร่มนะคะอ่านคอมเมนต์หน่อยค่ะ
พอดีคลิปเก่าภาพไม่ค่อยชัดค่ะ
อ๋อคลิปเก่าภาพไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ เดี๋ยวไว้แม่ค้าไลฟ์ให้ดูนะคะเอาถุงยอกเลยค่ะเดี๋ยวเรานับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งานอย่างดีทุกคนค่ะเก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะสิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่ะตรงนี้อีกค่ะ ยี่สิบเอ็ดนะคะ ผ้าเยอะทุกคนค่ะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดอันนี้วินเทจเลยทุกคนค่ะ เนี่ยพี่ดู วินเทจสุดๆอ่ะ สามสิบเอ็ดนะคะ อ่า สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สวยมากทุกคนค่ะ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดนะคะ กระสอบละ สามพัน บาทนะคะกระสอบละ สามพัน บาท ได้ทั้งหมดสามสิบเจ็ด ผืนนะคะสามสิบเจ็ดถุงนอนนะพี่ๆค่ะ ตก ราคาอยู่ที่ถุงละแปดสิบเอ็ดบาทนะพี่ๆค่ะถุงนี้น้องบอกเลยนะพี่ๆค่ะงานมือสองงานตัวนี้นะคะถ้าพี่ซื้อมือหนึ่งนะถุงนอนน่ะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน เจ็ดแปดร้อย อัพถ้าเป็นมือหนึ่งนะพี่ๆค่ะงานตรงนี้งานเป็นงานนำเข้ามาจากอเมริกานะคะ บางตัวนะคะพันถึงพันห้าแต่ตัวนี้นะคะพี่ๆขาราคาทุนน้องให้พี่ไปที่แปดสิบเอ็ดบาทน้องแนะนำพี่ไปขายสามร้อยอัพนะคะพี่ๆขาน้องแนะนำให้พี่ไปขายถุงนอนตรงนี้นะพี่ๆขางานคุณภาพทุกผืนน้องแนะนำให้ไปขายสามร้อยอัพ นะพี่ๆจ๋าบางผืนงานเป็นงานยี่ห้อแบรนด์ดังนะคะสามารถไปเช็คในห้างได้นะคะบางผืนราคา สองพัน บวกนะคะพี่ๆขา สองพัน บวกๆเลยนะพี่ๆขาโดยเฉพาะงานตรงนี้นะงานตรงนี้เป็นงานยี่ห้อแท้มือสองนะพี่ๆขา อย่างเช่นงานการ์ตูนก็เป็นการ์ตูนแท้เลยนะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้ถุงนอนนะคะสำหรับไปเที่ยวหรือว่าอาจจะชิลๆอยู่หน้าบ้านกางเต็นท์นะคะพี่ๆขาก็รุ่นนี้ได้เลยนะคะกระสอบละ สามพัน บาทเป็นงานโปรโมชั่นนะคะกระสอบนี้น้องส่งให้ฟรีด้วยนะคะถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้นะทุนแปดสิบเอ็ดบาทคุ้มมากๆนะพี่ๆขาราคาน่ารักน่ารักนะคะถ้าพี่ๆท่านใดอยากขายสามารถแชทเข้ามาได้เลยนะคะของมีไม่เยอะนะพี่ๆจ๋าถ้าอยากได้แชทเข้ามาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ